สวัสดีค่ะ วันนี้ Mindphp ก็จะมา present ในหัวข้อของ VAT ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ Non VAT ค่ะ สำหรับ VAT นะคะ หรือ Value Added Tax นะคะ หรือภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นภาษีประเภทหนึ่งตามประมวลรัษฎากรนะคะ ซึ่งทางกรมสรรพากรจะเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดเก็บภาษีในส่วนนี้ค่ะ โดยภาษีมูลค่าเพิ่มส่วนใหญ่ที่เราได้ยินกันนะคะ ก็จะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่า VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดย VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะธุรกิจประเภท การซื้อขายสินค้านะคะ หรือว่าการให้บริการในประเทศนะคะ หรือว่าจะเป็นการนำเข้าสินค้าค่ะ นอกเหนือจากที่เรามีการใช้ VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ทั้งนี้เราก็ยังมีการใช้ในส่วนของ VAT ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Non VAT ด้วยนะคะ ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะนำมา present กันเลยค่ะ โดยตัว VAT ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนการที่เราไม่ได้เรียกเก็บภาษีนะคะ นั่นก็หมายความว่ากิจการที่ให้บริการนะคะ หรือว่าขายสินค้านะคะ ก็จะไม่เรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากทางลูกค้านะคะ แต่ว่าทั้งนี้ค่ะ เราก็ยังจะต้องทำหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการ ภพสามสิบ อยู่นะคะ โดยรายได้ค่ะ ก็จะต้องระบุไว้ที่ข้อสองนั่นเองค่ะ ก็สำหรับธุรกิจประเภทที่ใช้ลักษณะ VAT ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น สินค้านะคะ หรือว่าบริการที่ส่งออกไปนอกประเทศค่ะ การให้บริการขนส่งระหว่างประเทศโดยอากาศยานนะคะ หรือเรือค่ะ การขายสินค้าหรือให้บริการกับทางภาครัฐทั้งกระทรวงทบวงกรมค่ะ โดยรายได้หรือว่ายอดขายนะคะ ที่เราจะนำมาระบุในแบบ ภพสามสิบ นะคะ ก็จะต้องระบุไว้ที่ข้อสองนะคะ สำหรับธุรกิจที่มีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของตัว Non VAT ค่ะ ตัว Non VAT ก็จะเป็นการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ นั่นก็คือการที่เราจะไม่นำรายได้มาคำนวณภาษีค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็จะต้องมีการนำไปแสดงที่แบบแสดงรายการ ภพสามสิบ ในข้อสามนะคะ ซึ่งจะได้รับการยกเว้นในกิจการบางประเภทค่ะ ตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น การขายสินค้าประเภทพืชผลทางการเกษตรนะคะ หรือการขายปุ๋ยค่ะ การขายหนังสือพิมพ์หรือตำราเรียนนะคะ การให้บริการขนส่งในราชอาณาจักรโดยท่าอากาศยาน หรือว่าการให้บริการขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงทางท่อในราชอาณาจักรค่ะ โดยรายได้ที่เราจะนำมาแสดงนะคะ นั่นก็จะต้องมีการแสดงอยู่ที่ข้อสาม ในแบบแสดงรายการ ภพสามสิบ นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ เราก็จะมาดูความแตกต่างของ VAT ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว Non VAT กันเลยนะคะ สำหรับ VAT ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ผู้ประกอบการก็จะต้องมีการเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ แต่ว่าในส่วนของ Non VAT ค่ะ ผู้ประกอบการไม่ต้องเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ สำหรับ VAT ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเรามีการขายสินค้าหรือบริการนะคะ ผู้ประกอบการก็จะต้องมีการออกใบกำกับภาษีค่ะ แต่ว่าในส่วนของ Non VAT นะคะ ทั้งนี้เราจะออกแค่ใบเสร็จรับเงินนะคะ หรือว่าบิลเงินสดก็ได้ค่ะ ในส่วนของ VAT ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ การออกใบกำกับภาษีค่ะ ก็จะต้องมีการระบุภาษีในเอกสารนะคะ แต่ว่า อัตราภาษีค่ะ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าในส่วนของ Non VAT ค่ะ ทั้งนี้เราก็จะไม่ได้มีการเรียกเก็บภาษีนะคะ VAT ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราก็จะต้องมีการแสดงรายการภาษีซื้อภาษีขายด้วยนะคะ แต่ว่าในส่วนของ Non VAT ค่ะ ทั้งนี้เราก็ไม่ต้องแสดงรายการภาษีซื้อภาษีขายนะคะ ในส่วนของ VAT ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้เราสามารถที่จะนำภาษีซื้อมาขอคืนได้ทั้งจำนวนเลยนะคะ แต่ว่าของตัว Non VAT ค่ะ เราไม่สามารถที่จะนำภาษีซื้อมาขอคืนได้นะคะ สำหรับตัว VAT ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของธุรกิจในเรื่องของการส่งออกไปยังนอกประเทศนะคะ แต่ว่าในส่วนของ Non VAT ค่ะ ก็จะเป็นการซื้อขายภายในประเทศนั่นเองค่ะ